เคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตมันวนอยู่ที่เดิมๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตื่นเช้ามาทำสิ่งเดิม ไปที่เดิม แล้วก็กลับบ้านด้วยความรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันไม่ไปข้างหน้าเสียที ถ้าคุณกำลังสงสัยอยู่ บางทีคุณอาจกำลังติดอยู่ใน comfort zone โดยไม่รู้ตัวก็ได้ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง 5 สัญญาณที่บอกว่า คุณกำลังติดอยู่ใน comfort zone และสิ่งนี้แหละที่อาจเป็นตัวขวางไม่ให้คุณก้าวไปสู่โอกาสใหม่ๆ หรือความสำเร็จที่คุณคู่ควร ถ้าอยากรู้ว่าคุณมีสัญญาณเหล่านี้หรือเปล่า ต้องฟังต่อให้จบนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mindset มั่งคั่ง ช่องที่จะช่วยคุณพัฒนาความคิด เติมพลังใจ และปลุกศักยภาพในตัวเองให้ตื่นขึ้นอีกครั้งค่ะ 1. คุณไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับชีวิตแล้ว ทุกวันเหมือนเดิม ไม่มีความท้าทายใหม่ ๆ เข้ามา เคยสังเกตไหมคะว่าบางทีชีวิตเราก็เหมือนอยู่บนโหมดอัตโนมัติ ตื่นมาก็ทำกิจวัตรแบบเดิม กินอาหารเดิม ขับรถเส้นทางเดิม เจอคนหน้าเดิมๆ กลับบ้านก็นั่งเลื่อนโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ จนถึงเวลานอน แล้วพอคิดย้อนกลับไปก็แทบจำไม่ได้เลยว่าวันนี้ต่างจากเมื่อวานยังไง ความรู้สึกแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆ จนกลายเป็นความเคยชิน แสดงว่าเราอาจกำลังติดอยู่ใน comfort zone โดยไม่รู้ตัว และสิ่งที่ชัดที่สุดคือ เราไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับชีวิตอีกต่อไปแล้ว การขาดความตื่นเต้นไม่ได้หมายความว่าชีวิตคุณล้มเหลวหรือไม่มีค่า แต่เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังใช้ชีวิตแบบเอาตัวรอด มากกว่าการก้าวไปข้างหน้า มนุษย์ทุกคนถูกออกแบบมาให้เติบโตและพัฒนา แต่เมื่อเราเลือกที่จะอยู่แต่ในพื้นที่ปลอดภัย เลือกทำสิ่งที่เราคุ้นเคยที่สุด สมองของเราจะหยุดการเรียนรู้ใหม่ๆ และหัวใจของเราจะเริ่มขาดประกายไฟที่ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวา ทุกวันจึงเหมือนเดิม เหมือนการดูหนังซ้ำเรื่องเดิมทั้งๆที่รู้ตอนจบอยู่แล้ว เหตุผลเชิงลึกคือ สมองของเรามีกลไกธรรมชาติที่ชอบความปลอดภัย มันจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่รู้ ไม่แน่นอนหรือมีความเสี่ยง นี่คือเหตุผลที่หลายคนเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด แม้จะรู้สึกน่าเบื่อก็ตาม แต่ในขณะเดียวกัน ความท้าทาย ความไม่แน่นอน และการลองสิ่งใหม่ๆ นี่แหละ ที่กระตุ้นให้สมองสร้างสารโดปามีน หรือสารแห่งความสุข ที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น ภูมิใจ และอยากใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เมื่อเราหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ เราก็เหมือนกำลังปิดกั้นความสุขรูปแบบหนึ่งไปโดยไม่รู้ตัว ลองนึกภาพคนที่ทำงานในตำแหน่งเดิมมาหลายปี ทำงานเก่งจนแทบไม่ต้องใช้ความพยายาม แต่ทุกครั้งที่ตื่นเช้า เขากลับรู้สึกหนักใจเพราะไม่มีอะไรใหม่ให้เรียนรู้แล้ว ความรู้สึกว่างเปล่าก็จะค่อยๆ กัดกินแรงบันดาลใจไปทีละนิด ต่างจากอีกคนที่อาจจะมีงานที่ท้าทายกว่านี้ ต้องเจอปัญหาใหม่ๆ แต่ทุกครั้งที่แก้ได้เขาจะรู้สึกภูมิใจและเห็นตัวเองเติบโตขึ้น ถ้าจะยกตัวอย่างประกอบให้เห็นชัด ลองนึกถึงเรื่องราวของ J.K. Rowling ผู้เขียน Harry Potter ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ เธอต้องเจอกับความยากลำบากมากมาย ถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธซ้ำๆแล้วซ้ำเล่า แต่สิ่งที่ทำให้เธอยังมีชีวิตชีวาคือการได้เผชิญกับความท้าทาย และลองอีกครั้ง แม้มันจะยาก แต่มันทำให้เธอรู้สึกว่ายังมีบางสิ่งที่ควรค่าแก่การสู้ต่อไป จนในที่สุดก็สร้างหนึ่งในหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนทั่วโลก หรือถ้าเอาแบบใกล้ตัวกว่านั้น สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งตัดสินใจลงคอร์สเรียนทำอาหาร ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยจับมีดจริงจังเลย การเริ่มทำเมนูแรกอาจเต็มไปด้วยความผิดพลาด แต่ทุกครั้งที่ลองใหม่ เขาจะรู้สึกถึงความตื่นเต้นเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นในหัวใจ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร แต่ความตื่นเต้นเล็ก ๆ เหล่านี้ต่างหากที่ทำให้ชีวิตไม่จืดชืด เพราะฉะนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าทุกวันมันเดิมๆ ไม่มีความตื่นเต้น ลองถามตัวเองว่า ฉันได้ลองอะไรใหม่บ้างในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าคำตอบคือไม่มีเลย นั่นแปลว่าถึงเวลาแล้วที่คุณควรขยับออกจาก comfort zone ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในทันที แค่ลองเพิ่มความท้าทายเล็กๆ เช่น ทดลองทำงานที่ไม่ถนัด พูดคุยกับคนใหม่ๆ หรือแม้แต่การเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้าน เพียงเท่านี้คุณก็เริ่มจุดประกายความตื่นเต้นในชีวิตได้แล้ว การมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำเรื่องใหญ่เสมอไป แต่คือการมีความรู้สึกว่า วันนี้ฉันได้ก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่ก็ตาม และเมื่อคุณเริ่มสร้างสิ่งเล็กที่ต่างไปทุกวัน ชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยความสดใหม่ และแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณอยากลุกขึ้นมาใช้ชีวิตในทุกเช้าอีกครั้งค่ะ
2. คุณปฏิเสธโอกาสเพราะกลัวความล้มเหลว เลือกความปลอดภัยมากกว่าการลองสิ่งใหม่ เคยไหมคะ เวลามีโอกาสอะไรใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิต เช่น โอกาสเลื่อนตำแหน่ง การเริ่มต้นทำธุรกิจ หรือแม้แต่การลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่สิ่งแรกที่เกิดขึ้นในใจกลับไม่ใช่ความตื่นเต้น แต่เป็นความกลัว กลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวว่าจะผิดพลาด จนสุดท้ายเลือกที่จะถอยออกมา แล้วบอกตัวเองว่า เอาไว้คราวหน้าก็ได้ หรือไม่ใช่ทางของฉันหรอก ทั้งที่ในใจลึกๆ เราอยากลอง สาเหตุที่หลายคนเลือกความปลอดภัยมากกว่าการก้าวไปข้างหน้า เป็นเพราะสมองมนุษย์ถูกโปรแกรมมาให้รักความมั่นคง การอยู่ในพื้นที่เดิมๆทำให้เรารู้สึกปลอดภัย เพราะมันคาดเดาได้ แต่ความปลอดภัยนี้ก็เป็นดาบสองคมค่ะ เพราะมันมักจะแลกมากับการที่เราไม่ได้พัฒนา ไม่ได้เห็นศักยภาพจริง ๆ ของตัวเอง การกลัวความล้มเหลวจึงเหมือนกรงขังที่เราสร้างขึ้นเอง และบ่อยครั้ง กรงนั้นก็คือสิ่งที่ขโมยอนาคตที่ดีกว่าของเราไป
จริงๆ แล้วความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเลย แต่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จ ปัญหาคือเรามักมองความล้มเหลวเป็นจุดจบ ทั้งที่ความจริงแล้วมันคือบทเรียนที่บอกเราว่าอะไรที่ควรแก้ไข อะไรที่ควรปรับปรุง ลองคิดดูสิคะ ถ้าเด็กหัดเดิน ล้มแล้วล้มอีก แล้วเขาตัดสินใจว่าจะไม่เดินอีกต่อไป เพราะกลัวเจ็บ กลัวล้ม ชีวิตนี้ก็คงไม่มีใครเดินได้เลย เช่นเดียวกันกับชีวิตผู้ใหญ่ ถ้าเราปฏิเสธทุกโอกาส เพียงเพราะกลัวพลาด ก็เท่ากับว่าเราตัดโอกาสการเติบโตของตัวเองไป ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ลองนึกถึงโทมัส เอดิสัน ผู้ประดิษฐ์หลอดไฟที่เราใช้กันทุกวันนี้ เขาล้มเหลวนับพันครั้งกว่าจะได้สิ่งที่ใช้ได้จริง แต่เขาไม่เคยมองว่ามันคือความล้มเหลว เขากลับบอกว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว ฉันแค่เจอวิธีที่ไม่ใช่ได้กว่าพันวิธี ถ้าเขาเลือกความปลอดภัยแล้วหยุดตั้งแต่ครั้งที่พลาด โลกอาจไม่รู้จักหลอดไฟอย่างทุกวันนี้เลยก็ได้ หรือถ้าเอามาเล่าแบบใกล้ตัว สมมุติว่ามีคนที่ทำงานประจำแล้วได้โอกาสให้ไปพูด present หน้าผู้บริหาร ซึ่งอาจจะเป็นก้าวสำคัญในอาชีพ แต่เขากลับเลือกปฏิเสธ เพราะกลัวพูดผิด กลัวถูกมองว่าไม่เก่งพอ ผลก็คือเขายังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมอีกหลายปี ทั้งที่โอกาสนั้นอาจจะพาเขาไปไกลกว่าที่คิด สิ่งที่น่าเสียดายคือเขาไม่ได้พลาดเพราะทำไม่ได้ แต่พลาดเพราะไม่เคยลอง เพราะฉะนั้น ถ้าคุณกำลังฟังอยู่นี้ อยากให้ลองถามตัวเองว่า มีโอกาสอะไรบ้างที่เราเคยปฏิเสธไป เพราะความกลัว ไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่เส้นทางของเรา แต่เพราะเราไม่อยากเสี่ยง แล้วถ้าเรายังเลือกความปลอดภัยอยู่ตลอดไป ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปไหม หรือเราจะยังย่ำอยู่ที่เดิม สุดท้ายนี้อยากฝากว่า การเลือกความปลอดภัยอาจทำให้คุณรู้สึกสบายใจในระยะสั้น แต่การก้าวออกจากความกลัวต่างหาก ที่ทำให้คุณได้เจอตัวตนที่แข็งแกร่ง และศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง และเมื่อวันหนึ่งคุณหันกลับมามอง คุณจะภูมิใจมากที่ครั้งนั้น คุณเลือก ลอง แทนที่จะถอยนะคะ 3. คุณไม่จำได้ว่า ครั้งสุดท้ายที่เรียนรู้อะไรใหม่ๆ คือเมื่อไหร่ การหยุดพัฒนาอาจเป็นสัญญาณว่าติดอยู่กับที่ เคยสังเกตไหมคะว่า บางครั้งชีวิตเรามันวนอยู่กับที่ทุกวัน ตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้าน ดูโทรศัพท์ แล้วก็นอน วนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเหมือนชีวิตมันไม่มีอะไรใหม่อีกแล้ว พอมีใครมาถามว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ คือเมื่อไหร่ เรากลับตอบไม่ได้ด้วยซ้ำ ถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้ มันอาจเป็นสัญญาณสำคัญว่า คุณกำลังติดอยู่ใน comfort zone โดยไม่รู้ตัว การหยุดเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยค่ะ เพราะโลกมันเปลี่ยนทุกวัน เทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้น ความรู้ใหม่ๆ ถูกค้นพบ ทักษะใหม่ๆ ถูกนำมาใช้แทนสิ่งเดิมๆ ถ้าเราหยุดอยู่กับที่ในขณะที่โลกวิ่งไปข้างหน้า มันก็เหมือนเรากำลังถอยหลังโดยอัตโนมัติ แม้ว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรผิด แต่การไม่พัฒนาก็คือการเสียโอกาสไปเงียบๆ ความจริงคือ มนุษย์เราเติบโตจากการเรียนรู้มาตลอด ตั้งแต่เด็กเราฝึกหัดเดิน หัดพูด หัดอ่าน หัดเขียน พอโตขึ้น เราหัดทำงานใหม่ๆ หัดเข้าสังคม หัดแก้ปัญหา แต่พอถึงจุดจุดหนึ่ง หลายคนเลือกที่จะหยุดเรียนรู้ เพราะรู้สึกว่าพอแล้ว แค่นี้ก็ดีแล้ว ซึ่งความรู้สึกนี้แหละที่อันตราย มันทำให้เราติดกับที่ ไม่กล้าขยายตัวตน ไม่กล้าลองอะไรที่อาจเปลี่ยนชีวิตได้ ลองคิดดูค่ะว่า คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกทุกคน ล้วนเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นบิลเกตส์ที่แม้จะลาออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อสร้าง Microsoft แต่จนถึงทุกวันนี้เขายังอ่านหนังสือปีละหลายสิบเล่ม หรืออีลอน มัสก์ที่ลงลึกในหลายอุตสาหกรรม ไม่ใช่เพราะเขาเรียนทุกอย่างในโรงเรียน แต่เพราะเขาไม่เคยหยุดเรียนรู้ด้วยตัวเอง ถ้าเราหยุดพัฒนา มันก็เหมือนกับการขับรถโดยไม่ยอมเปลี่ยนเกียร์ สุดท้ายเครื่องก็จะอืด และเราเองก็จะรู้สึกว่าชีวิตหมดไฟ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอีกต่อไป แต่ในทางกลับกัน การเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไปค่ะ บางครั้งแค่เรียนทำอาหารใหม่ ๆ ลองอ่านหนังสือที่ไม่เคยหยิบ ลองสมัครคอร์สออนไลน์สั้น ๆ หรือแม้แต่การลองพูดคุยกับคนที่มีมุมมองต่างจากเรา ก็ถือว่าเป็นการเปิดพื้นที่ใหม่ในชีวิตแล้ว ยกตัวอย่างใกล้ตัว สมมุติว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งทำงานในตำแหน่งเดิมมา 10 ปี ทุกอย่างราบรื่น แต่ในใจลึกๆ กลับรู้สึกว่าชีวิตไม่ก้าวหน้า เธอเลือกที่จะไม่เรียนรู้อะไรใหม่ เพราะกลัวเสียเวลา กลัวล้มเหลว แต่แล้ววันหนึ่งบริษัทปรับโครงสร้างนำระบบดิจิตอลเข้ามาแทนที่งานเดิม คนที่ไม่มีทักษะใหม่ก็ถูกแทนได้ง่าย ๆ ขณะที่เพื่อนร่วมงานที่ลงทุนเรียนรู้เรื่องดิจิตอลกลับได้รับโอกาสเลื่อนตำแหน่งทันที นี่คือภาพจริงที่บอกเราว่า การหยุดเรียนรู้ไม่ใช่ความปลอดภัย แต่มันคือความเสี่ยง ดังนั้น ถ้าตอนนี้คุณไม่สามารถตอบได้ว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ คือเมื่อไหร่ อาจถึงเวลาที่คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองแล้วค่ะว่า จะปล่อยให้ชีวิตหยุดนิ่งแบบนี้ต่อไป หรือจะเริ่มเติมเชื้อเพลิงใหม่ให้กับชีวิต ด้วยการเรียนรู้แม้เพียงเล็กๆ น้อยๆ แต่สม่ำเสมอ เพราะบางครั้งแค่การก้าวเล็กวันนี้ อาจพาคุณไปสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ก็ได้ 4. คุณบ่นมากกว่าลงมือเปลี่ยนแปลง รู้สึกไม่พอใจ แต่ไม่ยอมก้าวออกจากวงจรเดิม เคยสังเกตไหมคะว่าหลายครั้งเรารู้สึกไม่พอใจกับชีวิตปัจจุบัน เราบ่นว่างานที่ทำมันไม่ตอบโจทย์ เงินเดือนไม่พอ รายได้ไม่พัฒนา หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย แต่แทนที่จะหาทางออกหรือก้าวไปข้างหน้า เรากลับวนเวียนอยู่กับการบ่นซ้ำๆจนกลายเป็นวงจรที่ดึงพลังชีวิตไปทุกวัน การบ่นอาจทำให้เรารู้สึกเบาลงชั่วคราวเหมือนได้ระบาย แต่มันไม่ได้พาเราไปไหนเลย ปัญหาก็ยังอยู่เหมือนเดิม ชีวิตก็ยังไม่ขยับ เหตุผลที่หลายคนติดอยู่ในวงจรนี้เป็นเพราะการบ่นมันง่ายกว่าการเปลี่ยนแปลงค่ะ การบ่นไม่ต้องใช้ความพยายาม ไม่ต้องเจอกับความเสี่ยงใหม่ๆ ไม่ต้องเจอกับความกลัวว่าจะล้มเหลว แต่การลงมือเปลี่ยนแปลง มันต้องใช้แรงใจ ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน และต้องฝึกความกล้าเพื่อเดินออกจากเส้นทางเดิมที่คุ้นเคย ดังนั้น สมองเรามักเลือกเส้นทางที่สบายกว่า นั่นก็คือการบ่นไปวันๆ แม้รู้ดีว่ามันไม่ช่วยอะไรเลย ปัญหาคือการบ่นมากไปเหมือนการเสพติดค่ะ ยิ่งบ่นเราก็ยิ่งฝังความคิดลบในใจจนเชื่อว่าเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้ สุดท้ายเราก็กลายเป็นเหยื่อของชีวิตเอง โดยที่จริงแล้วสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้คือ การลงมือทำ หากไม่ทำ ความไม่พอใจก็จะวนซ้ำไปเรื่อยๆ ไม่มีทางออก ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ สมมุติว่ามีผู้ชายคนหนึ่งทำงานบริษัทเดิมมานานหลายปี ทุกวันเขาบ่นว่าเจ้านายไม่แฟร์ งานที่ทำไม่ตรงใจ เงินเดือนน้อย แต่เขาก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ยอมขยับ ไม่หาทักษะใหม่ ไม่ลองหางานใหม่ เพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายเวลาผ่านไป 10 ปี ชีวิตก็ยังเหมือนเดิม มีแต่เสียงบ่นเต็มหัวใจ แต่ไม่มีผลลัพธ์ที่ต่างไปเลย ในทางกลับกันลองดูตัวอย่างคนที่เลือกลงมือทำแทนการบ่น เช่นโอปราห์วินฟรี ช่วงวัยเด็กของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสภาพแวดล้อมที่กดทับ แต่แทนที่จะเอาเวลามาบ่นว่าชีวิตไม่ยุติธรรม เธอเลือกใช้พลังนั้นเป็นแรงขับ ให้ลุกขึ้นพัฒนาตัวเอง พูดความจริงของตัวเองต่อสังคม และก้าวสู่การเป็นพิธีกรชื่อดังระดับโลก นี่แหละค่ะความต่างของการบ่นกับการลงมือทำ สิ่งสำคัญที่อยากบอกคือ การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องใหญ่เสมอไป บางครั้งแค่ก้าวเล็กๆ เช่นเริ่มหาความรู้ใหม่วันละนิด ฝึกทักษะใหม่ที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือเริ่มออกจากความสัมพันธ์ที่เราทำให้ไม่มีความสุข ก็คือการเปลี่ยนแปลงแล้ว และทุกการก้าวเล็กๆ ที่เราทำมันสะสมเป็นพลังที่ทำให้ชีวิตค่อยๆ ขยับไปข้างหน้า ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังบ่นมากกว่าลงมือทำ อาจถึงเวลาที่ต้องถามตัวเองแล้วว่า ฉันอยากใช้ชีวิตอีก1 ปี 5 ปี หรือ 10 ปีข้างหน้าแบบนี้จริงๆหรอ เพราะความจริงก็คือ ไม่มีใครอยากฟังเสียงบ่นของเราไปตลอดเวลา แม้แต่ตัวเราเองก็ยังเบื่อเสียงนั้น วิธีเดียวที่จะทำให้เสียงบ่นหายไป คือการลุกขึ้นลงมือทำ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ขอแค่เริ่มต้น เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง มันไม่ได้เริ่มจากการพูด แต่มันเริ่มจากการลงมือค่ะ
5. คุณใช้คำว่าไว้ก่อนบ่อยเกินไป การเลื่อนออกไปเรื่อยๆทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้า หลายครั้งที่เราไม่ได้พลาดโอกาส เพราะเราไม่มีความสามารถ แต่เราพลาด เพราะเราผลัดวันประกันพรุ่งบ่อยเกินไป โดยเฉพาะคำง่ายๆ ที่เราพูดกับตัวเองแทบทุกวัน อย่างคำว่า ไว้ก่อน ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร เป็นแค่คำสั้นๆ ที่เลื่อนการทำสิ่งหนึ่งออกไป แต่จริงๆ แล้วมันคือกับดักที่ดึงชีวิตเราให้หยุดนิ่ง และบางครั้งก็ถอยหลังไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เหตุผลที่คำว่าไว้ก่อนอันตรายก็เพราะมันทำให้เรารู้สึกสบายใจชั่วคราว เรารู้สึกว่าเรายังไม่ปฏิเสธงานหรือโอกาส แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้เริ่มต้นมันจริง ๆ การบอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยทำหรือไว้พรุ่งนี้ละกัน คล้ายกับการกดปุ่มเลื่อนชีวิตออกไปเรื่อยๆ จนในที่สุด เวลาผ่านไปเป็นสัปดาห์ เป็นเดือน หรือแม้แต่เป็นปี แต่สิ่งที่เราตั้งใจไว้ก็ยังไม่เกิดขึ้นจริง ยิ่งไปกว่านั้น การใช้คำว่าไว้ก่อนบ่อยๆ ยังสร้างนิสัยในสมองเราด้วยค่ะ สมองจะเรียนรู้ว่าทุกครั้งที่เจองานยาก เรื่องที่ท้าทาย หรือสิ่งที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ มันสามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วยการเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์คือเรากลายเป็นคนที่หนีปัญหาแทนที่จะเผชิญหน้า และนั่นทำให้ความมั่นใจในตัวเองลดลงเรื่อยๆ เพราะเรารู้ลึกๆว่าเราไม่ได้ทำตามสิ่งที่เราตั้งใจ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมุติว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยากออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เธอบอกตัวเองมาตลอดว่า ไว้ก่อน ไว้พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม พรุ่งนี้ก็กลายเป็นอาทิตย์หน้า และอาทิตย์หน้าก็กลายเป็นเดือนหน้า ผ่านไปครึ่งปี เธอยังไม่ได้เริ่มต้นจริง ๆ จนสุขภาพเริ่มมีปัญหา ถ้าเธอเริ่มจากการออกกำลังกายเพียง 10 นาทีต่อวันตั้งแต่แรก ป่านนี้เธอคงแข็งแรงขึ้น และมีพลังมากกว่าที่เป็นอยู่ หรืออีกตัวอย่างจากโลกจริงที่เรารู้จักกันดีคือเรื่องของนักเขียนชื่อดังอย่าง J.K. Rowling ตอนที่เธอเริ่มเขียน Harry Potter เธอไม่ได้รอให้ชีวิตพร้อม หรือบอกตัวเองว่าไว้ก่อน เธอเลือกที่จะลงมือเขียนทันที แม้ในช่วงชีวิตที่ยากลำบากที่สุด ทั้งที่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวและแทบไม่มีรายได้ แต่เพราะเธอไม่ผลัดออกไป หนังสือเล่มนั้นจึงเกิดขึ้น และกลายเป็นผลงานระดับตำนานที่เปลี่ยนชีวิตเธอทั้งชีวิตเลย ตรงกันข้าม ถ้าโรลลิงเลือกจะพูดกับตัวเองว่าไว้ก่อน ไว้รอให้มีเวลา รอให้พร้อม เราอาจไม่มีโอกาสได้อ่านเรื่องราวของโลกเวทมนต์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลกเลยก็ได้นะ
ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยก้าวหน้า อาจไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความสามารถ แต่อาจเป็นเพราะคำว่าไว้ก่อนที่คุณพูดกับตัวเองบ่อยเกินไป ลองเปลี่ยนจากการพูดว่า ไว้ก่อน เป็นทำตอนนี้เลย แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ ก็ยังดีกว่าการไม่ก้าวเลย เพราะทุกการกระทำเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้ มันสะสมกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าค่ะ ชีวิตไม่เคยเปลี่ยนจากการรอ แต่ชีวิตเปลี่ยนจากการลงมือทำเสมอค่ะ และบางครั้งการเลิกใช้คำว่าไว้ก่อน ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณเลยก็ได้ และนี่ก็คือ 5 สัญญาณสำคัญที่บอกว่าคุณอาจกำลังติดอยู่ใน comfort zone โดยไม่รู้ตัว ถ้าฟังแล้วคุณรู้สึกว่ามีบางข้อที่ตรงกับชีวิตคุณ อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพราะเรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน ได้ก้าวออกจากพื้นที่เดิมๆ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวพัฒนาตัวเองแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ลองฟังกันด้วย และกดติดตามช่อง Mindset มั่งคั่งของเราเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองทุกวัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังจนจบค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ